เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC ที่กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋านะคะ วันนี้มีรถสวยนะคะ เข้าใหม่1คันนะคะ มาอีกแล้ววันนี้ก็ขอนำเสนอเป็น Nissan Navara Black Edition นะคะ ปี 2019 นะคะ ไมล์ 47,000 กิโลคันนี้นะคะ เป็นตัว 2.5e ตัว Black Edition นะคะ เกียร์แมนนวลเชื้อเพลิงดีเซล ค่าตัวนะคะบอกเลยว่าสภาพสวยสมใจแน่นอนนะคะ แล้วก็ค่าตัวไม่แรงนะคะ เพราะว่าเป็นรถแบรนด์รอง ใครที่สนใจอยากได้สีขาวดำนะคะ ตัว Black Edition วันนี้มีมาเสิร์ฟให้เรียบร้อย น้องจ๊ะจ๋ายืนรีวิวที่โกดัง 3 นะคะ โกดังรถเพชรยนต์เข้าใหม่นะคะ วันนี้ก็ เป็นรถที่สภาพพร้อมใช้งานแล้วนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งหมดนะคะ รถแต่ละคันจะไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำไม่เคยไฟไหม้นะคะ ตัวนี้เป็นของแท้โรงงานทั้งหมดพร้อมชุดแต่ง Black Edition นะคะ คันนี้ไม่ 47,000 กิโลเมตรนะคะ ค่าตัวอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจอยากจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รถของเรานะคะอยู่ในเรทราคาที่กลุ่มกลางมาล่างนะคะ แต่ว่าได้รถสวยคุณภาพดีนะคะ เกรด A คัดเกรดแน่นอน 100% 1000% รับประกันคุณภาพนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปดูเลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะ สวยเดิมทั้งคันแล้วก็อีกอย่างนะคะ สีนะคะเดิมๆนะคะ ไม่มีกลับสีไม่มีดัดแปลงตัดตกแต่งใด ๆ มาเลยนะคะ แต่มีนะคะภายในแค่ติดเครื่องเสียงมาเพิ่ม เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาผู้ชมไปชมนะคะสำหรับคนไหนที่มองหาตัว Black Edition อยู่เนาะราคาไม่แพงแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะคะ สังเกตไฟหน้าสวยใสใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ พร้อมไฟ multi-reflector นะคะ ไฟตัดหมอกติดมาให้แล้วนะคะ ด้วยความที่มีความสีดำนะคะแล้วตัวรถสีขาว ซึ่งตัดกันลงตัวมากไม่ว่าจะเป็นเทาดำแดงดำขาวดำหรือว่าดำดำนะคะ ดูยังไงก็เป็นตัว Black Edition โดดเด่นนะคะ สวยนะคะ แล้วก็สีเขานะคะค่อนข้างจะเนียนกริบเลยนะคะ สภาพรถสวยบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันแบบนี้นะคะ สาวกนาวาร่าห้ามพลาดเลยนะคะ ข้างซุ้มล้อนะคะของเดิมติดตั้งจากโรงงานทั้งหมดนะคะ ไม่มีรอยดัดแปลง ไม่มีรอยหลุด ไม่มีรอยแตกนะคะของเดิม ล้อแม็กนะคะ standard อลลอยโรงงานนะคะ ตัว Black Edition นะคะของ Open นะคะของ Toyo นะคะ Open Continue Con อะไร อ่านไม่ออกแล้วหนึ่งนะคะอ้าว นะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะอัลลอยสีดำนะคะ ได้ยางปี 2019 ซึ่งดอกยางนะคะ ลูกค้าพร้อมสามารถใช้งานได้อีกยาวๆนะ ก็ใช้ได้อีกไปอีกสัก 2 ปีเลย เพราะว่ารถยางปี 19 มาพร้อมกับโรงงานเนี่ยนะคะ แล้ววิ่งไปแค่ 47,000 กิโลเมตรนะคะ ถือว่าจะใช้งานได้ปกติได้อีกยาวนะคะ ส่วนใต้ท้องรถนะคะ นี่เลยเจ้าของเดิมพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะคะ พ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะแล้วก็ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ สติกเกอร์นะคะ แถบสีเทาดำนะคะ ตัดกับตัวรถนะคะ เป็นรุ่นของ ตัว Black Edition เนาะ โลโก้ 2.5 DDTI VGS Turbo อยู่ครบเหมือนเดิมนะคะ แล้วรวมมาถึงในส่วนของฟิล์มนะคะ ก็ติดมาให้เรียบร้อยพร้อมกันสาดนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือนี่คือบอดี้โครงสร้างเดิมของรถเดิมๆนะคะ แม้กระทั่งนะคะล้ออะไหล่หรือว่า ถุงแม่แรงเครื่องมือนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ และคันนี้นะคะดูคัสซีใต้นะคะ ซุ้มล้อนะคะ คัสซีนี่ตรงนี้นะคะคัสซีแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นรอยพ่นกันสนิมนะคะ ที่เจ้าของเดิมเขาพ่นมานะ ก็ได้คุ้มไปเลยคันนี้ดอกยางสภาพสวยๆแม็กสีดอทแต้มสีขาวโรงงานยังอยู่นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว ส่วนไฟท้ายนะคะ ด้วยไฟท้ายนะคะ ในส่วนของไฟท้ายก็ใส่กรอบสีดำนะคะ มาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับ โคมไฟนะคะ ไฟถอย นะคะ แล้วในส่วนของกันชนท้ายนะคะ หรือว่าบันไดทางขึ้นด้านท้ายเนี่ยก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบ ทะเบียนรถ2ทพเท่ารอเรือ 6853 ได้ไปพร้อมกับตัวรถ นะคะ และในส่วนของที่เปิดฝาท้ายนะคะ ก็จะมี กล้องถอยนะคะ มองมาให้นะคะ แล้วก็โลโก้นิสสันคำว่า Navara นะคะ แล้วก็ตัว E เนี่ยค่ะสภาพรถเดิมๆสวยๆแบบนี้เนี่ยค่ะใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ เจ้าของเดิมใช้มือเดียว ที่สำคัญไมล์วิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ ให้ดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ของใต้นะคะคัสซีฝั่งขวานะคะนี่คือสภาพเดิมๆของแท้ทั้งหมด ตัว Black Edition นะคะ ตัวนี้เนาะก็สภาพสวยนะคะ ช่วงล่างเดิมนะคะ ทั้งหมดเลยเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปดูภายในนะคะ ภายนอกก็คือสภาพเดิมๆอยู่แล้วเนาะแต่ภายในนะคะ ภายในก็คุมโทนสีดำเหมือนเดิมนะคะ ว้าวมากนะคะ สภาพภายในก็เจ้าของเดิมติดตั้งเครื่องเสียงมาให้เรียบร้อยนะคะ ตีตู้ลำโพงนี่โหพร้อม power นะคะ2ดอกนะคะ ใหญ่ๆชัดๆนะคะ ใครก็ขายได้นะคะ ใครได้ไปก็ใครที่ชอบความบันเทิง ใครที่ชอบความสังสรรค์นะคะ แต่ว่า ไม่อยากไปติดเพิ่มเติมแล้วนะคะ ติดตั้งไปนะคะ มูลค่าไม่ต่ำกว่า 40,000 แน่นอนนะคะ ชุดนี้ชุดเดียวนะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ มีระบบนะคะ ไฟต่างๆนะคะ ถือว่าดีมากเลยนะคะ รถคันนี้ก็เจ้าของเดิมใช้มือเดียว ในส่วนของแผงประตูนะคะแผงประตูนะคะนี่เลยนะคะสภาพเดิมๆ เดินด้วยด้ายตะเข็บสีส้มนะคะ แผงประตูสีดำนะคะ พวงมาลัย multifunction ทั้งสองฝั่ง พวงมาลัยไม่ช้ำนะคะ สภาพดูกันชัดๆนี่คือรถราคา 469,000 บาทนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ สภาพกริบๆ สภาพไม่ช้ำทั้งภายนอกภายในนะคะ เจ้าของคนถัดไปนะคะ ได้ไปนั่งยิ้มนะคะ ทั้งวันแน่นอน สภาพเบาะนะคะไม่ช้ำนะคะ สภาพเบาะไม่ช้ำนะคะ เห็นกันชัดๆนะคะ นี่จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะคะ ไฟแล้วก็ลำโพงนะคะ อันนี้คือใช้งานได้ปกตินะคะ ใครชอบนะคะ คนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือปริมณฑลที่สนใจรถนิสสัน Navara Black Edition ตัวนี้นะคะ ใกล้จะช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ ใกล้จะเทศกาลสงกรานต์แล้วพร้อมลั่นเลยนะคะ ตัวนี้พร้อมลั่นเลยนะคะ ใครสนใจติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนๆ ที่เบอร์ 094-298-7766 ก่อนสงกรานต์นี้นะคะ รีบมีรถใช้กันไปเลย ก่อนสงกรานต์นี้รีบมีรถใช้กันไปเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์อนุมัติภายใน 3 วันทำการนะคะ รถคันนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมลั่นนะคะ พร้อมเท่พร้อมชุดแต่งโรงงานทั้งคันนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ลูกค้าเงินเดือน 17,000 บาท เช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำนะคะ ใครรายได้ไม่ถึง 17,000 บาทนะคะ ก็เอาสามีหรือภรรยามาร่วมรายได้กันได้นะคะ ที่สำคัญคือมีโปรขับฟรี 90 วันด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้าเงื่อนไขของธนาคารทางเราเนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ รายละเอียดห้องเครื่องยนต์นะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ มาดูสภาพเครื่องยนต์นะคะ สภาพเครื่องยนต์นะคะ นี่คือสภาพเดิมๆนะคะคานหน้าเดิม ตัว คานนะคะ ยึดหม้อน้ำไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะนะ นี่คือสภาพรถเดิมๆ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นเกียร์ manual นะคะ ขนาดเครื่อง 2.5 นะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอน และที่สำคัญนะคะ เครื่องยนต์เดิมของเดิมทั้งหมดจากโรงงานนะคะ ค่าอัตรา ประหยัดน้ำมันก็เหมือนทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เปลืองมาก แล้วก็ค่า maintenance บำรุงรักษาไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะ นี่คือสภาพรถเดิมๆ ไมล์วิ่ง 47,000 กิโลเมตรนะคะ ไมล์วิ่ง 47,000 กิโลเมตรนะคะ เห็นสภาพเครื่องยนต์กันแล้วใช่ไหมคะลูกค้านะคะ น่าสนใจมากคันนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฉนวนกันความร้อนนะคะ สภาพเดิมๆที่สวยแบบนี้เลยนะคะ นี่ รอย นะคะมอกจากโรงงานยังอยู่ของเดิมทั้งหมด ใครสนใจนะคะอยากได้ Nissan Navara Black Edition คันนี้สีขาวดำตัวยกสูงนะคะ แล้วก็ติดเครื่องเสียงมาให้ด้วยนะคะ ปี 2019 ไมล์ 47,000 ราคา 479,000 บาท ติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนๆเลยนะคะ มาชมรถตัวจริงได้นะคะ ก่อนจะได้กลับบ้านสงกรานต์พร้อมลั่นนะคะ ปาร์ตี้สังสรรค์กันได้สะดวกสบายเลยนะคะ เครื่องเสียงมีแค่มีน้ำมันมีแบตเตอรี่นะคะ ขับไปกลางทุ่งก็ ลั่นได้เลยนะคะสำหรับคนที่ มองหารถนะคะเกรด A ราคาถูกต้องหาน้องจ๊ะจ๋าเลยสำหรับวันนี้นะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋ารถสวยไปด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวรถเข้าใหม่อย่างนี้ทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ